ผลงานครับ ผลงานเปตองหมู่เก้า ชนะแล้วก็ต้องมา มาลำ อวยพร เยี่ยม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 มาก
ลาบูชา บูชาโย ลูกลำก่อนรวมสวงเจ้าองค์เท วา ให้ศรัทธา บูชาวันทาเจ้า ลำสวยที่เจ้าให้เป็นมงคลมนต์เตือนใจ สัมมาเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใด จะทำให้ทั้งปวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สี ริเนาด้วยนาต้นสวย ทรงสลวยช่วยดำเนินเย็นใครต้อง เป็นมนต์นาคแดนไหน สวรรค์สันตาสุราลัยที่พบแดนใดทำถวยไทยมาบูชา สดับรับบูชา ยอวันทาคำบูชาบวงสรวง น้องสักการะบูชาเดินสวง หาคำพวงเถิดไทยบูชา สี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 ใจมงคล ชีวิตเป็นต้นเป็นเลขมนตรา อ่อนอันใด ที่ไทยบูชา จะเรื่อง จงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ปวงข้าบูชา ถวายวันทาคำบูชาบวงสรวง
เอา ตรงกับหมู่ให้หน่อยเร็ว เออ อ่ะ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีเชิญประจำที่เลยครับ ประธานในพิธีครับ จะนั่งตรงไหนเรียนเชิญเลยครับท่านประธานหัวโต๊ะสิหัวโต๊ะก่อนเตรียมของก่อนดู ทางการศึกษา เทศบาลเมืองหนองกี่และ คณะสภาเทศบาล เมืองหนองกี่ทุกท่าน หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันปิดการแข่งขันของกีฬาเทศบาลเมืองกี่ หนองกี่ครับต้านยาเสพติดครั้งที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะครับอ่ะขออนุญาต มอบรางวัลก่อนครับเดี๋ยว เดี๋ยวเงินรางวัลมาเดี๋ยวให้ตามมอบนะครับจะได้ไม่ไม่เสีย เวลาของทุกท่านนะครับตอนนี้เวลาก็ใกล้หกโมงเย็นแล้วฝนฟ้ามามืดแล้วนะครับ ครับ รางวัลแรกเป็น รางวัลของเปตองทีมผสมชายหญิงนะครับ ขอเรียนเชิญ ท่านสมชายคำแก้ว สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองกี่เขต สองใช่ไหมครับ เขตสองใช่ไหมครับ ครับขอเรียนเชิญมอบรางวัลให้กับ นักกีฬาด้วยครับขอเรียนเชิญครับ รองชนะ หนูมีถ้วยกี่ใบ อันดับที่สามได้แก่ หมู่ที่แปดทองมาเราครับได้ เงินรางวัล นะครับขอเรียนเชิญครับตัวแทนนักกีฬาของหมู่ที่แปดครับ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับหมู่หกบ้านทุ่งกั้นครับ แล้วก็ชนะเลิศครับหมู่เก้าบ้านใหม่โคกอุดมครับ ขอเรียงตามขึ้นเลยครับรางวัลที่หนึ่งครับ เดี๋ยวให้มอบทีเดียวครับโอเคครับ รางวัลที่สองครับ ที่สี่ไปยืน ข้างที่สามครับ โอเคโอเคครับอ่ะครับขอเรียนเชิญท่านสมชายจำแก้วครับสมาชิกสภาเทศบาล เมืองหนองกี่เขตที่สองครับมอบรางวัลที่สามให้กับ หมู่เจ็ดของอุดมครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ พร้อมเงินรางวัลนะครับ ครับรางวัลนี้ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับหมู่หกบ้านโคกกั้นครับถ้วยพร้อม เงินรางวัลครับ และ รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ หมู่เก้าครับชุมชนใหม่โคกอุดมครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ กีฬา เซปักตะกร้อรุ่นประชาชน นะครับ ผมจะประกาศ รายชื่อที่ได้รับรางวัลก่อนนะครับชุมชนไหนครับ ที่สแตนที่สามเลยครับขึ้นเลยครับ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับ หมู่ห้าชุมชนพดใหญ่ครับ และ รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ ฮะ ชุมชน โป่งอากาศครับหมู่ที่สิบครับ ขอเรียนเชิญท่าน ชัดชัยแนวสุขรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองกี่มอบรางวัลครับขอเรียนเชิญครับท่านด้วยความเคารพ ครับรางวัลที่สามครับ ถ้วยพร้อมเงินรางวัลครับ ครับรางวัลที่สองครับ หมู่ที่ห้าชุมชนบ้านทุ่งใหญ่ครับ และรางวัลชนะเลิศนะครับ ชุมชนโป่งอากาศครับหมู่ที่สิบครับรางวัลชนะเลิศครับถ้วยพร้อมเงินรางวัล นะครับ ครับขออนุญาตท่านจัดไทยยืนฝั่งนี้นะครับ ครับ ขออนุญาตเก็บภาพ นะครับ ชุมชนโคกอุดมหมู่ที่หนึ่งครับ ขออนุญาต เรียนเชิญท่าน คมสันรถดีครับผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษามอบรางวัลให้กับน้องๆนักกีฬาหน่อยครับ ครับที่สองครับ โคกอุดมครับชุมชนโคกอุดมครับ เกือบจะสุดท้ายแต่ไม่สุดท้ายขอเรียนเชิญ เอาอย่างไม่เรียนเชิญดีกว่าเก็บไว้ในใจก่อนโทษที ขอประกาศ สรุปผลการแข่งขันของฟุตบอลชายเจ็ดคนรุ่นเยาวชนไม่เกินสิบสี่ปี นะครับรองชนะเลิศอันดับที่สามครับได้แก่ ชุมชนโคกน่านครับหมู่ที่หกครับ รองชนะเลิศอันดับที่สอง ได้แก่ ชุมชนโป่งอากาศหมู่ที่สิบครับ มามาเร็ว หนูมา และ ครับรางวัลที่หนึ่งครับ ชุมชนโคกลานหมู่ที่สามครับ หนองกี่เกมครั้งที่ยี่สิบสามนะครับ นะครับเป็นรางวัลสุดท้ายเพิ่งเตะกันประมาณสักสิบสิบกว่านาทีที่ผ่านมานะครับเป็นประเภท ฟุตบอลชาย รุ่นประชาชนทั่วไปนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่สามได้แก่ ชุมชนรัชดา หมู่ที่สิบเอ็ดครับขอเรียนเชิญครับนักกีฬา ครับ รองชนะเลิศอันดับที่สองครับได้แก่ ชุมชนโคกลานหมู่ที่สามครับ อ่าตรงนั้นนะครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยขึ้นเลย ครับ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับได้แก่ ชุมชนใหม่โคกอุดมครับหมู่ที่เก้าครับ และ และ รางวัลชนะเลิศ กีฬา ฟุตบอลชายรุ่นประชาชนทั่วไป ของ เทศบาลเมืองหนองกี่หนองกี่ครับครั้งที่ยี่สิบสามได้แก่ ชุมชน โคกสั้นหมู่ที่หกครับเชิญครับ ครับ เด็กที่ยังไม่หมดมอบรางวัลให้ นักกีฬาประเภทฟุตบอลชายรุ่นประชาชนทั่วไปครับขอเรียนเชิญครับ ท่าน <laughs> ในซองในซองไม่มีครับว่างเปล่าครับ ว่างเปล่าครับ นักกีฬาที่ถือถ้วยยังไม่ต้องกลับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญมาถ่ายรูปร่วมกันข้างหน้าถือถ้วยนะครับแต่ละประเภทนะครับ ขออนุญาต เชิญนักกีฬาทุกประเภทนะครับ
และรู้สึกเสียสละ การแข่งขันกีฬา เริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนมาถึงวันนี้ ซึ่งเป็นวันชิงชนะเลิศและขอขอบพระคุณคณะ กรรมการทุกท่านรวมทั้ง นักกีฬา ทุกชุมชนประธานกีฬา ทุกชุมชน นะครับและส่วนเกี่ยวข้อง ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทางคณะผู้บริหารเองและก็ส่วนเกี่ยวข้อง ส่วน ในการจัดการแข่งขันนะครับก็ รู้สึก เป็นที่พอใจนะครับกับชุมชนแต่ละชุมชนนะครับที่ส่งนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล เยาวชนฟุตบอลประชาชน ฟุตบอลวอลเลย์บอลนะครับตะกร้อ แล้วก็ เปตองนะครับ ก็ได้ดำเนินการไปด้วยดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปิดการแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านจำนงสิงห์สำเริงนะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองกี่